สวัสดีครับ EP 1นะครับ EP แรกเลยครับ EP 1นะครับ พระปิดตาครับ พระปิดตาปี 2517 หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ มีแบ่งหลายองค์ มีแบ่งหลายองค์ครับ องค์ละ450 บาทนะครับ พระแท้นะครับ ประกันให้ครับ มีแบ่งหลายองค์ครับ มีของหลายองค์นะครับ 450 บาทนะครับ พระผงพิมพ์ปิดตานามินะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ เผื่อสนใจนะครับ เก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ พระผงพิมพ์ข้าวต้มมัดนะครับข้าวต้มมัดปี 2517 หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ นี่ครับ ปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ จัดสร้างไม่เยอะนะครับ แท้ทันนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ แท้ทันนะครับ องค์ละ950 บาทนะครับ องค์ละ950 บาทครับ มีแบ่งปันนะครับ นี่ครับมีแบ่งปันหลายองค์นะครับ มีแบ่งปันปิดตานามิก็มีนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง มีเก็บเงินปลายทาง ส่วนอันนี้ก็ศรีวลีในพิมพ์จ้อยนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ พระเนื้อดินพิมพ์ศรีวลีพิมพ์จ้อยนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ จะสร้างปี 2515 ถึง 2521 ครับ ลืมบางทีก็ลืมครับนี่ครับ สนใจไงทักมานะครับ